สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับยายธรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มื้อสันวันดีค่ะพี่น้องจ้า ก็ได้มือเกี่ยวข้าวเหนียวกีบเดียวแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ยายธรก็มาเกี่ยวมือค่ะพี่น้อง ดำมือเกี่ยวมือ บ่ล้มค่ะพี่น้อง คือลำต้นเขาสิแรงงาม เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้า เบิ่งนี่ นี่ตะโตเฟืองเด้อค่ะเด้อนี่ สูง ชนิดว่าคันผู้ใดอัน หน้าล้มหน้าหยังก็เบิ่งได้ค่ะพี่น้อง นั่นนี่ ปีนี้ก็สิดีอยู่ดอก ยายธรบ่ได้เกี่ยวข้าวล้มปานใดค่ะพี่น้อง เบิดท่งเลยค่ะพี่น้อง ทางพุ้นกะบ่ล้มค่ะ ดีคือเก่าค่ะพี่น้อง ปีนี้ดีคือเก่า เกี่ยวข้าวบ่ล้มพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ยายธรถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง หมดท่งเลยค่ะ เห็นบ่ ก็จะมาพายุมากี่ลูก มาก็บ่แม่นขี้หลายๆเด้อค่ะเนาะ ปี 64 พายุเข้าแล้วเข้าอีก เข้าแล้วเข้าอีก แต่ว่ายายธร ข้าวพันธุ์นี้อยู่นายายธรก็ยังยืนหยัดได้ค่ะพี่น้อง ด้วยลำต้นที่แข็งแรง แล้วก็ล้มยากเนาะค่ะเนาะ ลางคนจะจอบเบิ่งยายธรอยู่ค่ะ จอบเบิ่งมาโดด ยายธรก็เอามาให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ นี่ ถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ นาดำยายธรก็เอาคนเกี่ยวค่ะพี่น้อง ถึงสินานแล้วแต่ก็ความสูง เบิ่งค่ะพี่น้อง ถึงสินานแล้วก็ค่อยเกี่ยวไป บ่เซามันก็แล้วเองคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่ ความสูงก็สิประมาณนี้ค่ะ ยายธรก็สูง 160 ค่ะพี่น้อง ลางคนที่เตี้ยหรือว่าต่ำกว่านี้ก็สิสู้เจ้าของแน่เนาะ มันสิยกแขนสูง มันก็สู้เฮา เวลาเกี่ยวเฮามันก็เมื่อย มันก็จั่งใดมันก็ดีกว่าอันเกี่ยวข้าวล้มอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เกี่ยวข้าวยืนก็ได้เนี่ย บ่มีหญ้าจักต้นเลยค่ะพี่น้อง จะแม่นคักอยู่เด้อ ของยายธรปีนี้ลาวคักอยู่เด้ คุณน่ะลาวเกี่ยวข้าวเบิ่งฮวงค่ะพี่น้อง เบิ่งฮวง เบิ่งหมาก เบิ่งเม็ดเด้อค่ะเด้อ เม็ดเขาสิใหญ่กว่าเขาก็ขอหกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สำหรับผู้ใดที่จองมาก็ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ให้ยายธรเฮ็ดให้คักๆแหน่ คุณน่ะ ฟ้อนเลี้ยงอาลาดเลยค่ะพี่น้องนี่ เป็นนาดำเกี่ยวมือนะค่ะเนาะพี่น้องอะ ผู้ใดที่ เพราะว่าตอนนี้ก็คนสนใจหลายอยู่หั่นนะ ก็ถ้าเบิ่งบาดเกี่ยวเต็มที่ ย้านมันล้มบ่ ยายธรเอามาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งคุณน่ะ ยายธร การล้มอยู่ในอยู่น้ำโฮมต้นยูคานะคะพี่น้อง นิดๆหน่อยๆ ส่วนมากก็ยืนหลาย นี่ค่ะพี่น้อง ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วก็มาเกี่ยวแล้ว ไคอยู่ค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็ไคอยู่ ได้หลายฝีมืออยู่ มาเกี่ยวซอยก็ได้ เกี่ยวไปซุมื้อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง คันว่าใจร้อนมันก็เอารถจั่งซี้ก็ย้านเขาปนหั้นนะ ย้านเขาปนหลาย ย้านพี่น้องได้พันธุ์ข้าวที่ไปจากไร่ของเฮานี่ ย้านมันปนหลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ยายธรก็เกี่ยวมือแล้วค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่เบิ่งเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังแรงใจค่ะ ผู้ใดเข้าร่วมก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง สู้ๆเกี่ยวไป เกี่ยวบ่เซามันแล้วเองดอก เบิ่ง โอ้ย ปีนี้ก็คือทรงมีความสุขอยู่ค่ะพี่น้อง ข้าวยืนเนาะค่ะเนาะ อยากอาลาด อยากได้จังซี่ซุปีนะ เกี่ยวแบบบ่ล้มไคอยู่ ยายธรมาพบมาพ้อต้นข้าวลำต้นแข็งแรงค่ะพี่น้อง มันก็บ่ล้ม พายุก็มา ฝนก็มา อิหยังก็บ่ได้มีปัญหาเลยค่ะพี่น้องนี่ แต่ว่ายายธรออกไปเด้อ หมอที่ต่ำที่ลุ่มเอาไปดำห่างๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าไปดำถี่ ดำห่างมันได้ข้าวแบบว่าเฮาบ่ได้ล้ม มันก็บ่เมื่อย บ่เสียเวลาเฮาจังซี่นะ ท่งนี้ก็ถือว่างามกว่าปีกายค่ะพี่น้อง งาม งามกว่าปีกายอยู่ ปีกายยายธรก็บ่ได้ใส่เบิดท่ง แบบแถวหนึ่งยายธรก็ใส่ข้าวกอกหกก็ล้มลาดฟาดไปปูสาดเลยค่ะ ปีนี้ยายธรก็เก็บพันธุ์ไว้ เดี๋ยวสิมาถ่าย 180 องศาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง หมุนให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ว่ามันบ่ล้ม บ่ล้มหมดท่งค่ะพี่น้อง นี่ เกี่ยวกะฝีมือดีทั้งนั้นอยู่ค่ะ มาเกี่ยวซอยยายธรเนาะค่ะเนาะ หมุนหมุนหมุนให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง หมุนให้ดูเลย นี่ค่ะพี่น้อง เป็นจังซี่เนาะ โอ้ย เหลืองอร่ามทั่วทุ่งนาค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็สิมาประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งกะยายธรสิเกี่ยวอยู่จักมื้อเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง ติดตามให้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า